สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊โหดค่ะ วันนี้ 688 มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบ test เครื่องนะคะ ว่าอุปกรณ์ในลังมีอะไรบ้าง 1 ปลอกบาร์ค่ะ 2 อุปกรณ์ ประแจนะคะ 3 แกลลอนน้ำมัน ไว้ผสมน้ำมันออโต้ลูบกับเบนซินนะคะ แกะกล่องมาฝาครอบบาร์นะคะ จะไม่ ใส่มาให้ นี่ค่ะ ของแท้ อ่ะ วางผ้าเลย ค่ะ แล้วก็มีโซ่บาร์นะคะ ของ STIHL 11 นิ้วครึ่งนะคะ ของแท้นะคะ มีอะไรบ้างช่าง NeWe West แท้
นูน
ตัวหนังสือนูนนะคะ
นี่ครับเราที่จับ
แล้วก็แฮนด์จับนะคะ มือออกสิจ๊ะ มองเห็นนะคะ
แล้วก็สติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์
แบบนี้
688i นะคะ NeWe West ค่ะ
แล้วสเตอร์เป็นสเตอร์แหวน
รุ่นใหม่ เหมือนกันกับ 488 พัดนะคะ ตอนนี้ล่าสุดมาก็คือจะเป็นสเตอร์แหวนอย่างนี้นะคะ
แล้วก็
มา
คาบู
ใหม่ NeWe West 688i
รุ่นใหม่คาบูก็จะเป็น
ตัวใหญ่นะคะเทียบเท่ากับเลื่อยรุ่นไหน
นิวเวส แท้
เทียบเท่าใหญ่เท่ากับเลื่อยรุ่นไหน ช่าง
ก็รุ่น 48 ใหญ่กว่า 588
คาบูเรเตอร์เป็น NeWe West นะคะ มา เติมน้ำมันทดสอบตัวนี้นะคะ แถมโซ่บาร์ของ STIHL 11 นิ้วครึ่ง ไม่เกินกฎหมายนะคะ กฎหมายกำหนดไว้ 12 นะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบ เลย
Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการ test เครื่องเลยนะคะ เริ่มเลย
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push it till I fall. I'm slipping to get back up, always stand tall and grinning. I got cuts real deep, big bruises scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart. But picking up all the pieces is a form of art. Never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
ร้านเจ๊โหดนะคะ วันนี้ก็มา แนะนำตัวเลื่อยยนต์ 688 นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวเครื่อง แล้วก็มี ชุดประแจแกลลอนน้ำมันนะคะ ส่วนโซ่บาร์เลื่อยตัวใหญ่นะคะ เขาจะนำเข้าเฉพาะตัว แล้วก็บริษัทเขาก็จะให้ตัวโซ่บาร์ของสเต็มมาอย่างนี้นะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ค่ะ